ไล่ตูดแล้วมา ใกล้ละ
I sense danger.
เอาละครับก่อนอื่นก็ต้องกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผม ในเกม Farlight นะครับผมเดี๋ยววันนี้อยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมอยู่กับพี่นมสดเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ โดยเกมนี้เป็นเกม มาจากมือถือนะทุกคนแต่ มันก็มีเซิร์ฟเวอร์แยกให้ PC อ่ะ มันก็ไม่เชิงว่าแยกกันหรอกคือ มันรวมกันแต่ถ้าเราเล่นแต่ใน PC ใช่ปะเราก็กดไปมันก็จะเจอกับ PC ด้วยกันนะ แต่ถ้ามีมือถือเข้ามาด้วย มือถือก็จะ เสียเปรียบหน่อยเพราะว่ามันจะเจอ PC เกมนี้มันมีดนตรีด้วยนะเดี๋ยวผมขอให้ดู อีกปะแต่ลิขสิทธิ์ โอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยทุกคนนี่มันจะมีปืนด้วยนะหน้าเขาเรียกหน้าอะไรเนี่ย ก่อนกระโดดร่มเนี่ย จะมีปืนให้ด้วย แล้วก็ทดลองยิงได้ ปืนที่อะไรทำไมรวยชิบหาย ซึ่งเกมนี้บอกเลยว่าตอนนี้จะยังไม่ตึงนะเพราะว่าเวลผมยังไม่ใช่เวลดิแรงยังไม่สูง มันก็จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่ก็ ตึงพอประมาณนึงอะ ที่ดูรถเกมนี้นี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดอะมีหลากหลายมากอะ ติดอยู่อย่างเดียวเกมนี้ ดีหมดทุกอย่าง ปิงขึ้นไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะ ดูดิปิงข้างบนดิ ไม่ไหว ปิงเยอะจัด เกมนี้ถ้าใครจะเล่นใน PC ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Steam เลยนะทุกคน เพราะว่า ไม่รู้อ่ะมันเปิดใน Steam ด้วย ว่างๆไปหากันมาเล่น สามารถเล่นกับ มือถือได้ด้วย คนอยู่ใกล้ผมครับ สองคน อุ้ย เครื่องบน นะครับมีคนขับรถ
I sense danger.
ข้างบนนี้มีคนนะครับ เอ๊ะ ยายะ ดาวช่วย ดาวหนึ่งดาวหนึ่งในบ้านมีตัวหนึ่ง ตรงนี้เลยสองตัวอ๋อ ตอนนี้จะยังไม่ตึงนะเพราะว่าเวลผมยังไม่ใช่เวลดิแรงยังไม่สูง แต่มันมีเกิดใหม่ทุกคนมันต้นเกมอยู่
I sense danger.
ในบ้านไม่ตึงไว้สัตว์
Dang it! This is one tough delivery.
เราลงไปดูที่เดิมนะทุกคน เราต้องแก้ แค้นให้สำเร็จอะ ไปลงดิอย่าร่อนอย่าร่อน เฮ้ยทำไมตัวกูมันร่อนเนาะ
รู้เป็นไร
ติดคนเห็นเปล่า
ใช่ติดโขดหินน่ะมันลงแล้วไปไม่ถึงอ่ะ
อุ้ยรถเขี่ยอะไรวะแต่จะมีคนโผล่มาตรงนี้นะ ลงก่อนแล้วกัน คนมาใกล้ๆเลย ไล่ตูดเรามา ใกล้ละ
I sense danger.
ดาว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  มันหลบอ่ะ เพื่อนมาแน่นอนนะ ผมต้องซ้ำก่อน
I sense danger. Reloading!
ยาปั๊มยา เฮียตึงยี่หายนึกว่าจะไม่ตึงกับเฮียสองคน
กำลังไปครับ
เกาะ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 
I sense danger.
บอลโดนโอ้โหเรียบร้อยอีกแล้ว
I sense danger.
แม่งโดนโถมว่ะ ตีแรกเลยมั้งต้นเกมเลย แต่เดี๋ยวตอนนี้เราลงที่เดิมกัน ทุกคนดูปิงข้างบนเลย300 400อ่ะ เป็นไปได้ โอ้ my god คนลงเปล่า ไม่น่ามีนะ โอเค ทะลุจมดีเอาปิงปิงแดกปิงแดก โอเค แล้วเราเก็บเลเวลไปก่อนนี่ทุกคนจะมีเลเวลด้วยนะ เลเวล1เลเวล2เลเวล3เนี่ยมันจะบวก HP บวก damage อะไรก็ว่าไป เป็นเลเวลให้เราเก็บในเกมแล้ว เราเจอลูกซองว่ะ กันนี่แล้วกัน ซอง ลูกซองเจ้าถนัดเราอยู่แล้ว เราไปฟาร์มตรงนี้กัน ที่นี่เห็นรถปะ พาไปดู ไอ้รถ คู่ใจมาแล้ว มันยิงได้ด้วยนะทุกคน คือถ้าชาร์จเต็มมายิงทีอ่ะเกาะแตกอ่ะ โอ้เฮียปิงจัดอ่ะโอ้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  ไม่ฉันจะขับรถ ขนาด คอมใช้สายแลนนะยังปิงขนาดนี้โอ้โหแต่ในโทรศัพท์เขาว่าไม่ปิงนะทุกคน แล้วก็คนเล่นใน PC คนอื่นไม่รู้ว่าปิงเหมือนกันหรือเปล่า
A new Reaper has arrived.
นี่เราก็เล่นไปก็จะมีเสียง AI ขึ้นมาด้วย ไปครับคุณนมสดครับ
นะครับ
ถึงเวลาเรา ต้องคอมโบโหดแล้วครับ โอ้แต่ตอนนี้เห็นทุกคนวาร์ปหมดเลยครับ
ใจเย็นครับปิงครับเมื่อกี้
เฮ้ยมีคนมาข้างหลัง เฮ้ยไม่โดนดัดใหม่ ไม่โดนอีกแล้วครับ ไม่โดนครับเล็งตรงตัวยังไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วครับ ยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย โหคุณนมสดมันไม่โดนครับ สัตว์กูลงไปยิงแม่งเลย ตายไปเนี่ย ปิงขึ้นเยอะ บอกนะว่า รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้าย สำหรับเกมนี้แล้ว ขึ้นเลยครับ
นะครับขึ้นแล้วครับผม
ไปเลยครับ
Survival bonus.
คุณนมสดปิงขึ้น400หรือเปล่า
ตัว ปิงประมาณ150ถึง
ทำไมตานี้ผมขึ้น400เลยอะ แป๊บดูดิกระสุนไม่หมดนะรีโหลดเรื่อยๆข้างล่างขวา ลงใกล้ๆกับเลขใหม่
Safe zone will retract in 30 seconds.
มันพุ่งได้ไหมวะ
Go on. Help me up.
ไม่โดนครับ แต่เพื่อนดาวแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเพื่อนดีกว่า
Uh-oh. I guess I'll go backstage and change my strings.
โอ้โห ว่าจะโดดขึ้นโดดขึ้นไม่ได้ นี่รถคันนี้แปลงร่างได้นะ ไหน
ข้างในบ้านหรือเปล่าครับ
Phew! And now I return to the stage.
ลงครับลงลงลง ผมมีกล่องให้ โอ้ปิงจัด ไม่ตาย ตายไหม
Double kill.
เล่นไม่รู้เรื่องเลยอะ เดี๋ยวให้ก่อน เดี๋ยวรอดูนะ ผมเพิ่งเวล3เอง รอไอ้ดอกมานู่นมา ละ
A new Reaper has arrived.
ทับหัวกูนะไอ้สัส ลงมาเลย โอเค เปิดเลยครับ เฮีย รถมาหาผมครับ
Careful there.
กำลังขึ้นไปครับ
2 คนครับ
Fireworks planned.
กำลังขึ้นไปครับใจเย็นครับ
ผมปิงจัดเลย
ใจเย็นครับกำลังขึ้นไปครับ
เฮ้ยมีเพื่อนอยู่ ผมไม่กลัว
Careful there. Looks like they've got some fireworks planned.
เพื่อนจะโดนหรือเปล่าครับโอ้โหมันเก่งจัด ดาวดาวดาวโอเค ฝั่งโน้นมีคนอีกครับคุณนมสด
Survival bonus. Respawners disabled.
ไม่รู้เรื่องเฮียแล้วครับจังหวะนี้มั่ว กันไปหมดแล้ว
Supply ship en route.
Careful there. Looks like they've got some fireworks planned.
เฮ้ยมันไม่ออกอ่ะ
Careful there. Looks like they've got some fireworks.
ระหว่างที่เขาชุลมุนเราต้องฟาร์มของนะครับ
Gotta reload.
สุดสไตล์ของเรา
My ears are gonna burst.
Safe zone will retract in 30 seconds.
Stay there all by yourself, would you? Would you?
เรียบร้อยโอ้โห ผมเพิ่งมา พระเอกมาตอนจบนะครับเนี่ย ปืนนี้นี่ไงที่เราเล่นหน้าก่อนโดดร่มเมื่อกี้
นะครับผมได้ยินเสียงปืนอีกครับ
Start delivering airdrops.
โอเค
ข้างล่างครับ
พุ่งไปเลยครับ ไหนครับ รถผมตักป้อมได้ ยิงให้
Reaper has been killed. Airdrop arrived.
ยิงอีก ดาวครับข้างบนนู่นอีก
A new Reaper has arrived.
ตาย
Triple kill.
ไม่มีกระสุนครับ
Careful there. Looks like they've got some fireworks
วันนี้
ยิงกระสุนหมดแล้วรอมัน
planned.
reload กัน คนยิงไกล เป็นไง รถผมเทพอ่ะ
Trouble over here. Careful there.
แปลงร่างเป็นรถได้เลย
Looks like they've got some fireworks planned.
ทำไมเพื่อนเราดาวอ่ะ
Uh-oh. I guess I'll go backstage and change my strings.
รอผม reload ก่อนครับ
ลูกซองมาแล้ว เอาลูกซอง reload โอ้ ชักแม็กอะไรเวลานี้ ชิบหาย
Scale won't sound right if it's missed a note.
มันขึ้นรถส้มครับ
Don't leave me.
โอ้มันลงมันลงมันลงระวังนะครับ
โอ้โห reload ครับ
โอ้โห
ถอนการติดตั้งแบบร้อนๆ
ทุกคนสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเจอกันใหม่ EP หน้าครับ บ๊ายบาย